จะใส่ใจ คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล
ข้าพระพุทธเจ้า นายวิมลแปงติ๊บ ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่สอด ในนามคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ขอประกาศราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย องค์พระสยามเทวาธิราช เทวาภินิหารทั้งปวง ได้โปรดอภิบาลดลบันดาล ให้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอจงทรงพระเจริญ ถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัย ทุกประการเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
จะใส่ใจ คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล